สวัสดีพี่น้องป้องปายนะครับผมมาพ้อกันในรายการกินไปคุยไปตามสไตล์คนอีสานนะผมมื้อนี้พาพี่น้องมากินนะครับผม เป็ดต้มโค้กนะครับตัวนี้ประมาณเกือบ2กิโลพู้นล่ะเนาะพี่น้องเนาะเป็ดต้มโค้กแซ่บๆนำกันไปเปื่อยเนาะพี่น้องเปื่อยคักปานใดก็ยังบ่รู้อยู่นะครับพี่น้องเนาะเดี๋ยวมากินลองเบิ่งแต่ว่าเตรียมมีดมานำนะครับผมแล้วก็ผักมีแค่นี้ครับแล้วก็มีน้ำจิ้มเป็นน้ำจิ้มซีฟู้ดนะครับพี่น้องมื้อนี้กินกับข้าวพร้อมพู้นเด้นะครับ มาแซ่บนำกันบัดทีนี้เอาส่วนที่มันแซ่บก่อนละอันดับแรก โอ้ถือว่าเปื่อยอยู่ดอกนะครับพี่น้องเปื่อยอยู่นี่ <coughs> อากาศร้อนแต่เช้า กินข้าวก่อน แซ่บครับ เปื่อยดี ตาเพิ่นโละเป็ด เพิ่นสิเซาเลี้ยง แต่บ่จิ้มน้ำจิ้มก็นัว สุดยอด ตูดครับ แต่ว่าเครื่องในบ่ได้เฮ็ดครับ ร้อนๆอยู่เดะนี่ ลงจากหม้อแล้วก็ เอามาเลย แมงหวี่หลายหลายพี่น้อง เอ้า แซ่บแซ่บ โอ้ องครักษ์ สิกัดกันแล้ว แซ่บพี่น้อง แพนด้าแพนด้า แพนด้านี่โตกัน คันได้มาใกล้เราแล้วผู้อื่นบ่สามารถมาใกล้ได้เลยนะ คางใส่เลย แมงหวี่หลายเนาะพี่น้องเนาะ ยามนี้ แมงน้อยๆ สุดจัดเลย แซ่บบ่ได้กินโดนแล้ว เนี่ย หม่องนี่ล่ะบอกตรงๆเนี่ย หม่องแซ่บ ผู้ใดก็อยากหม่องนี้ น้ำจิ้มก็แซ่บ ผักเอามาประดับซื่อดอกมื้อนี้นะครับ ประดับให้มันงาม เอาอีกแล้ว เอาอีกแล้ว สิกัดกันอีกแล้ว <laughs> ห้ามไว้จั่งใดก็บ่ฟัง มื้อเช้าว่าสิออกกำลังกาย เบิ่งโทรศัพท์เบิ่งไปเบิ่งมาสวย เหตุผลของคนขี้คร้าน เด็กๆไม่ควรทำเป็นแบบอย่าง ไม่ควรดูเป็นแบบอย่างนะครับ คิดอิหยังมากมายพี่น้อง บ่แม่นช่องวิชาการเดะนี่ เฮ้ มาใกล้กันยามใดนี่คางใส่กันโลด แพนด้าเอ้ย อย่ายาก ตรงคอนี่ก็มีเนื้อแหน่อยู่เดะพี่น้องมีเนื้อติดอยู่ นะ ขออภัยครับ ขออภัยหลายๆครับ เบิดแล้วพี่น้องเอ้ย เหลือแต่ กระดูก นี่ก็ตรงนี้ สุดยอด วงมันย่างขึ้นมามันก็คางหม้องหนึ่ง ขอบคุณพี่น้องนะครับผมที่ให้การติดตามรายการของผมหากว่าผิดพลาดประการใดก็ต้องขออภัยไว้ ณ ที่นี้นะครับเด้อจั่งใดก็ฝากกดไลค์กดแชร์เป็นอีกหนึ่งกำลังใจให้กันในก็แล้วกันนะครับในการทำคลิปต่อไปเนาะพี่น้องเนาะแล้วก็ขอบคุณพี่น้องที่อุดหนุนบ่ว่าจะเป็นขนมจีนปลาร้าแล้วก็กระเทียมโทนดองเป็นผลิตภัณฑ์ใหม่ของผมนะครับเนาะนะครับบ่ว่าสิเฮ็ดอิหยังนะครับพี่น้องก็ให้การสนับสนุนกระเทียมโทนดองขาย3มื้อ160กว่าขวด160กระปุกนะครับเบิดนะครับตอนนี้ได้สั่งเพิ่มไว้แล้วเนาะพี่น้องก็ขอบพระคุณหลายๆที่สนใจประโยชน์มันหลายพี่น้องนะครับประโยชน์หลายกินโลดนะครับเนาะผมว่ามันดีต่อสุขภาพเราก็กินไปนะครับก็บ่ได้ว่าคือมันเห็นผลเชิงประจักษ์หั้นนะพี่น้องนะครับมันก็เลยอยากแนะนำพี่น้องแล้วก็ขายในราคาที่ทุกคนสามารถกินนำได้นะครับพี่น้องเนาะขอบคุณหลายๆนะครับคลิปนี้ฝากไว้เพียงแค่นี้ครับพ้อกันใหม่ในคลิปต่อไปขอบคุณหลายๆสวัสดีครับ